อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้มาอยู่ในช่วงของศิลปะกันดีกว่า คุณไม่ต้องมาสงสัยหรอกค่ะ วันนี้ก็มาเยี่ยมเยือน โรงเรียนเก่าสินธรเราอยู่ในห้องศิลปะกัน มาดูศิลปะแต่ละแขนงของน้องๆกัน <laughs> โอเค คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปอีกอย่างหนึ่งตามที่น้องๆต้องการว่ามาถามหลายคนเหลือเกินว่าทำไมเมื่อไหร่จะลงคลิป โอเค เจอตัวนี้ตัวแรก อันนี้คือ <laughs> สัตว์ประหลาดนะคะ ที่น้องๆทำคือมันเป็นหน้าหมู อูดอูดพร้อมกับ เอ่มจระเข้ ลำตัวเป็นจระเข้หน้าเป็นหมู ชื่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ยอันนี้เป็นนกฮูก หน้า หน้าอะไรวะ หน้าหมา ครูมันน่ารักจริงๆนะเนี่ย ไม่มีเวลานะ ต้องทำต้องทำบัญชีนะ บอกให้ปั้น อันนี้เต่าบวกเต่าคอหัก อ่ะ ยกขึ้นคอให้หน่อย เต่าบวกปลาหมึก ถือว่าที่นี่มันมีสัตว์ประหลาด แบบเขาเรียกอะไรอะสายพันธุ์ใหม่เยอะขึ้นเนาะ ตั้งแต่หมูจระเข้ นกฮูก หน้าหมา แล้วก็เต่าหน้าปลาหมึก ไม่ใช่ <laughs> ผิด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  ครูไปสั่งเด็กว่าอะไรอะ
เอาสัตว์สัตว์สองชนิดมารวมกันสร้างเป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่
เพื่อน เออสายพันธุ์ใหม่ นี่พูดกับกล้องนี่ แล้วไงต่อ ครูบอกให้น้องน้องต้องทำอะไรทำไมมันเป็นสายพันธุ์แปลกๆอย่างนี้ขึ้นมา
ก็สร้างสรรค์สร้างสรรค์งานชิ้นใหม่ๆที่ผิดที่ไม่เคยมีขึ้นมาในโลก เอาสัตว์สองชนิดมารวมกัน
สัตว์สองชนิดมารวมกัน
สัตว์ชนิดใหม่ขึ้นมาตามจินตนาการ
เอาหลายชนิดไม่ได้เหรอ ทำไมต้องสองชนิด
ได้ได้สองชนิดขึ้นไป สองชนิดขึ้นไป
<laughs>
สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ทะเลสัตว์น้ำจืด แมลงแมงเอามารวมกันได้หมด
นันทำซิสักสัตว์ ถ้าเกิดเป็นคุณคุณจะเอาอะไรผสมอะไร
มันร้อนมันเลยละลายหมดแล้ว
ละลายหมดแล้ว
ใช่
เออ อันนี้สัตว์หน้าหมู ว่าหน้าหมูนะ หมูมันมีหูอย่างนี้ด้วยเหรอ หมูกับเต่า
หูหูหนู
หูหนู <laughs> ไม่ใช่เห็ดนะ หูหนู ส่วนอันนี้น่าจะ อุ้ยอันนี้ชอบ แรด ปลาทองวะ เหมือนปลาทองไหมตัวนี้ มันเนี่ยเนี่ยรู้ว่าแรดอะมันมีนอ น่าจะปลาทองนะ ใช่ปลาทอง เนี่ยมันมีเกล็ดอย่างเงี้ย ปลาทองปลาทอง อ่ะตัวนี้ก็ชอบนะ กระต่ายกับ ตัวอะไร <laughs> ทุกอย่างเป็นกระต่ายนะ แต่มีมือเป็นเป็นปูเนาะ เออชอบ เออห้องนี้กูชอบละ <laughs> งูกับตัวอะไรคะนี่ มันมีปีกด้วยอ่ะ ดูตัวเป็นงู
นกนก
นก นกอินทรีบอกน่าจะเป็นนกอินทรีนะหน้าหน้าไม่ได้เป็นงู
ก็ปีกมันเหมือนนกอินทรี
อ่า งูผสมนกอินทรีนะ โอเค อันนี้ของน้องนะจระเข้กับเต่า
ก็ไม่มีกระดอง
เออ ไม่มีกระดองแต่มันเหมือนสัตว์สายพันธุ์หนึ่งเลยนะ สัตว์ฟอสซิลอะ <laughs> ตัวก็
ก็ก็หาตัว
ตัวอะไรจระเข้กับเต่า รวมรวมเป็น เหี้ย <laughs> เหมือนตัวเหี้ยนิดหนึ่งนะ ตัวเงินตัวทองว่างั้น อันเนี้ยเหมือนสัตว์ในเทพนิยายนะ แต่หน้าเป็นหมูเนาะ อันนี้ก็น่าจะเหมือนเป็นนางเงือกเปล่า หรืออะไรจะอยู่ในทะเลแต่หน้าเป็นหมูอูด อูดอูด อยากปั้นบ้างอะอุ๊ยจุ๊ย คอหัก เหยียบคอหักเลย I'm sorry นะคะน้องค่ะ นี่เขาเป็นงูเห่านะมึง งูเห่ามีปีก ชอบลายชอบลาย อ่ะเราจะมาจบด้วยนี้ก็คือปลาหมึกกับ ตัวอะไรวะ คือหน้าเป็นปลาหมึกแล้ว ตัวอะไรอ่ะ หน้าเป็นปลาหมึกลำตัวน่าจะ ตัวอะไรอ่ะ อ่ะทิ้งท้ายไว้ว่าตัวนี้หน้าเป็นปลาหมึก หัวเป็นปลาหมึก แต่ตรงเนี้ยเป็นอะไร ช่วยเดาหน่อยได้ไหม หรือเจ้าของที่ไหน รู้ก็ช่วยบอกหน่อย แล้วก็มาตัวนี้คือสิงโตมีหางสองหาง ส่วนใหญ่อ่ะ มันจะผสมพันธุ์กันแต่อันนี้เหมือนสัตว์ในเทพนิยายเลย สิงโตกับหมาป่าหรือเปล่าเนื้อหน้าเหมือนหมาประมาณนี้ โอเค นี้มีสัตว์สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์เรื่อยๆมีเต็มเลย มีช้างที่นี่อาจจะเน้นช้างหน่อย โอเค คลิปนี้ก็พามาดูสัตว์ในเทพนิยายหรือสัตว์ตามจินตนาการของน้องๆเนาะบางทีมันก็ออกจะเหมือนไปเทพนิยายบ้าง ก็คือเอาสัตว์สองชนิดมาผสมพันธุ์กันครูบอกเมื่อกี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe แล้วก็ติดตามชมคลิปต่อไปก็คืออุ๋มอยากปั้นบ้าง สัตว์สองชนิดให้มาผสมพันธุ์กันจะเลิศแค่ไหนไปดูคลิปหน้ากัน โอเค โอเค แล้วขอกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อุ๋มทำคลิปต่อไป จากคำเรียกเรียกร้องของน้องๆนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย